แม่ผู้ทำผิดไปเลยค่าใจเป็นตาบาป สร้างผู้พี่หักผู้น้องจองลางลูกผู้ชาย จากสิไปอยู่ใสกินใสน้อบุญถึงลูกแม่ก็ได้ บ่เคยหนีจากเฮือนจากซ่านจากเทือแม่ใหญ่ นับตั้งแต่แม่ไล่ลงออกจากเฮือนจากซ่านไป มีสิรีอโลดข่าวข้าวกับบ่ได้ยินจักไปอยู่ใส่ลูกข่อยก็ได้ ข่อยก็หูโตดีอยู่ดอกไม่ใหญ่เอ้ยเป็นคนหูเบาฟังแต่ความลูกสาวมันก็เลยเป็นพ่อสำนี
อ๋อ ไป
เบ้ามาแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้
มามา
เจ็บใจก็ได้ลูกข่อยก็ได้
มามามาเออ
พอ
เอา
จะกัดหมาเพิ่นเด้อ
เอาหมาเฮือนนี่บ่สุภาพเลย
เสียงคนมา บ่แม่นคนสิมาบอกข่าวบุญถึงแต่แม่ใหญ่ไปซองบ่ก็นา
อยู่เฮือนบ่น้อแม่ท่องใบก็ได้ คันโชคดีจังสิอยู่แล้วคันเกิดเขาบ่อยู่บ้านน่ะสิมืออื่นบ่ได้จังสิได้มาใหม่ อยู่บ้านบะหวาย
อยู่
โชคดีโชคดี
เอา ถ้าพอท่ายกดอดตอนนั้นแหม่ถามข่าวเล่าบังกันนะ
ยาย สวัสดีครับ
จ้าจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับแม่
จ้า
Good morning.
เอาฮะ
How are you? I'm fine, thank you.
แปลว่าจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูบ่ฮู้ดอก
เนี่ย
เอ้า พ่อใหญ่
ครับ
มีธุระอีหยังค่อยมาหลายผู้หลายคนแท้ เอ้า มีหัดขันดอกไม้มาพร้อม
มี
สิพากันไปหยังสิพากันไปปัวบ้าตี
เออสิพากันไปปัวบ้าว่าซะเอ้า นี่โชคดีคนหยอกแต่เศร้าสิล่ะ
มีธุระอีหยังน้อคือมาส่งต่างแท้10 ปีมานี่สัตว์ก็คือบ่ยันกายเงื่อนกายซ่านมาพี่จักเทือสันดอกนี่บ่ไม่ใหญ่โบราณเป็นบ่าไฟไหม้ป่าจังเห็นหน้าหนูน้ำท่วมหูจังเห็นหน้ากินรอวานั่นเป็นบ่
โอ้ยยายเอ้ยคือจังสี่ดอก อันคืออันเท้านี่กับตุกควายดีมาเดี๋ยวนี้เจ้าดังโพไส้ตนขนดกนกเข้าโอน
ใบ
ใบดกนกเข้าแกนเดี๋ยวนี้ห้าแจนแว่นอยากแดนหมุนอยากสอสนงาขามโอนงามขาได้บ่
โอ้ย
เอ้า
ขอส้นซื้อ
ขอส้นซื่อๆหวยมาบ่คลองแท้ขอส้นได้บ่นอสนอก
โอ้ยพ่อใหญ่เอ๋ย
สมอง
เพื่อนหลังนี่แจ้งคือดาวขาวคือป่าแนมเห็นตากะว่าแมนตัว เซินมาขึ้นนางแป้นเฮือนน้อยสาดบะปูเนี่ยทอนมีแนวใดขึ้นมาเบาทั้งเฮือนทั้งซ่านสิมาพ่อใหญ่มา
โอ้ยคือบอกมวนแถวบ้านเนี่ย
อย่าหยุดตะลางโดนหมาคอยมันยังไง
พอเอาที่ บอกแบบนี้แม่นทางเขาแล้วเอาเลยเอาเลย
บ่เป็นแมนละตีเท่าบัดนี้
แม่นเราเท่า
ครับผมก็วางสั่นละคุณพ่อ โอ้กูตับมึงจักบาทซะบ่เว้ย
มีแนวใดให้ไขคำยาสุอับเอาไว้เด้อพ่อใหญ่
ครึ่งสี่ดอกย้ายเดี๋ยวนี้ลูกไส้ข่อยมันนักคนห้อยหายแรงง่ายบ่เป็นขาบนอนกับข้างนางกับห้องเป็นนาเวชภัณฑ์
โอ้ย
ข่อยก็
เป็นนาเวสสันดร
โอ้ยเวทนา
เออน่า
พ่อกับว่าเวทนาตัวเราหมาได้ว่าเวชภัณฑ์มังหันกูได้ยินอยู่
โอ้ยพ่อใหญ่ ลูกชายบ่สบายเป็นหยังบ่พาไปโรงพยาบาล มาเฮือนข่อยเฮ็ดหยังมันบ่มียามโหสถเด้อยู่นี่
มานี่ดีก็อย่ามาหอสดมันว่าจังสันนี่
ดีก็จังไดเว้าให้ข่อยฟัง
คือจังสี่มันมักลูกสาวเจ้า
ฮะ
เฉียวให้พอมาขอนี่
ลูกชายเจ้ามักลูกสาวข่อยวันไหัน
คร บความกกกับว่าอยากมาขอหมานความกลางกับว่าอยากมาขอแตงความปลายเจ้าสิเว้าน้ำเท่าว่าจังไหนเนาะคุณแม่จุดจุดจุดเด้อ
เอ้า
สนอก
พ่อใหญ่ อันมองจุดจุดจุดนั่นใส่ข่อยลงว่าจังได
แล้วแต่สิคิด
ม่วนเพิ่นว่าคุณแม่สุดที่รักหรือ
สั่งเนี่ยคนอ่านกูขาดอยู่เว้ย
พ่อใหญ่เอ้ย
ครับ
เจ้าสิมานี่เป็นหยังบ่ให้บ่ข่าวลูกลวงหน้าเนี่ยเนาะ
มันบ่ให้เวลาพอเลยมันแต่พอมาอย่างเดียวบวชทั้งวันก็บ่เอาอีหยังก็บ่เอาอะไรมาเลย
นี่บ่ เจ้าลืมแล้วบ่โบราณเพิ่นยังว่านั่นเด้
ลืมละ
คันแม่น้ำบ่ย่อยทั้งหอยก็บ่ไตเด้ ไม่บ่เนิงหังเพิงบ่แหวเศร้า ควายบ่ไปก้อนขี้ไถก็บ่ล่มเด้พ่อใหญ่ดอด
เฮ้ยลมบ่ลมอย่าหวมทนะก่อนขี้ไถเนี่ยว่าแต่คนลมง่ายๆเนี่ยเท่านั้นละมันสำคัญอยู่วังห้องเพิงกับวังน้ำย่อยพี่ดอก
ขอ
เอาหยัง
เว้าอยู่นี่ผมไม่ได้พาเจ้ามาเล่นสาวได้อนี่ผมไม่เจ้ามาขอสาวให้
เฮ้ยมึงบ่เข้าใจกูเงาแห่งความเป็นนักล่ามันยังอยู่ กูไฟกูก็ยังมีอยู่กูก็เสียงกิ่งกึ่งยิ่งกึ่งผ่านลองเบิ่งเด้อดอกเกิดฟุกมาล่ะมึงสิได้เอิ้นกูว่าคุณพ่อเฒ่าเนี่ย
โอ้ยนักล่าเอ้ย
กูก็บ่แน่คือกันเนี่ยกูมันตา โอ้ยห่ามึงเอ้ยออกแล้วสิบัด
มันหยังล่ะ
เมียงอ่ะ
โอ้ยเหี่ยวเหอะ นั่งมาคนเป็นเหี่ยวหยัด
พ่อใหญ่เอ้ย
ครับ
มันก็ดีอยู่ดอกเนาะ
ดีกว่า
ที่มีผู้มาหักมามักก็ได้ แต่ว่าคอยถามอีนางมันเบิ่งก่อนเด้อผู้ที่เขาสิเอานั่นนะ
เนี่ยบอลมันห้อมมาถาม
ไพลินเอ้ยออกมาหาแม่จะข้าวในลูกหลาแม่
โอ๊ยไปกลับ
เมียง
โอ๊ยฝันมาตายกูก็ไม่เห็นมาดู
เมียงอ่ะ
ขอโทษตายจักปีแล้วยายนี่แม่ตัวนี้
ขอ
มึงนั่นแหละมึงเดี๋ยวหาหยังกันเนี่ยปุ้ยหนาแม่โดไปให้รถเหยียบสักก็จะมาเดี๋ยวปัญหามาเปให้เปขาดแท้
ขอ
ฮะ
เศร้าเนี่ยอันนี้บ่แม่นไพลิน
เอาไพ่หยังซะล่ะ
เจ้าตื่นผู้นี้เดี๋ยวมาหันน่ะ
โอ้ยก็ตื่นนี่แหละ มันคนหรือมันโตยังแท้ๆเดี๋ยวนี้
โอ้ยเนี่ยลูกไส้ไงแล้วลูกไส้กกเล่าไอ้ทิศนึก
ไอ้ทิดนึกจังได๋ จังนุ่งสิ้นนุ่งกระโปรงจังซั่นเดี๋ยวนี้
โอ้ย ลาวเป็นกระเทยนั่นนะพ่อ
เออ บ่
นั่นแหม
ปานนั้นแต่เขาแต่งตัวดีสิกันแน่ มาเด้อขวัญเอ้ย แม่กูสิบ่นอนไหลไห้ติมาแลง
ไพลินผู้งามเป็นหยังคือบ่ท้วงแน่พ่อ นั่นผู้ชุดสีแดงใจวายนั่นแม่ มานี่ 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 นั่น นั่น พ่อ
เนี่ย
ชุดสีแดงๆ นั่น
โอ้โห หุ่นปานนางแบบ โอ้ มันคือมักคือกูแต่ว่า งามทั้งแม่ทั้งลูก กูอยากมาอยู่นำมึงแล้วล่ะเว้ยแม่ เออ สวัสดีละ โอ้โต โอ้ เขาไอ
เขาไอ
กูจักอยู่
โอ้ย ว่ามันมีผู้ดีด้านเดินทางเที่ยวฮอด พ่อใหญ่ดอดคุ้มใต้แม่นไผเอิ้นเฮียกมา เจ้าเป็นหยังคือมาแต่เช้าแต่เสี้ยวแท้ พ่อใหญ่มิสเตอร์ดอท
โอ้ย โอ้ย กูเลยอยากหัวซ้ำดอกเว้ย <laughs> จังแม่นบ่เดียงสาเนาะ ว่าพ่อใหญ่ซื่อๆ ก็ได้ดอก
ก็เจ้าซื่อดอทเนาะ สิเอิ้นจังได๋ล่ะพ่อใหญ่ดอท
นั่น
นั่น แม่นความมันแล้วเว้ย
ไอ้ตัวบ่ว่าหือดอทอีก
ลูกแม่นละ บ่เถียงดอก
ไพลิน เจ้าเป็นหยังค่อยเว้ากับเพิ่นจังซั่นลูกหลา เจ้าบ่อยากอายเพิ่นติ ผู้ใดมาเยี่ยมมายาม มันก็ไปจีบทั้งนั้นตั๊วลูก โอ๊ย พ่อใหญ่
ครับ
ข่อยขอโทษแทนลูกสาวข่อยนี่เด้อ อันบ่ทันฮู้หยังจักอย่างจักแนวดอก
เออ เด็กน้อยสมัยนี้มันจังซี่ละ แต่ว่าเขาก็ป้องๆ ดอก อยู่นำกันไปจักหน่อยซอยสอนกันไปก็รู้เองน่ะนะ เขาฉลาดกันดอก
ไพลิน ทองสุขบ่ได้นัดได้หมายหยังบ่ลูก
นัดหยัง บ่ได้มีธุระหยังพอสิได้นัดกับบักทองสุขจักเทื่อ มันว่าจังใดแม่
คือจังซี่ดอกลูกหลา ทองสุขท้าวเว้าให้พ่อมาหา พร้อมทั้งขันมาลาหมากพลูพันพร้อม ยอมอาสาเข้ามาเป็นเขยเลี้ยงแม่ เพิ่นว่าโชคบ่น้อย มีคนเว้าฮักหอม แม่ว่าเอาทองสุขซะเถอะเนาะลูก
เอาซะติเจ้า ไพลินบ่เอาดอก บ่ได้มักบ่ได้ฮักบักทองสุขจักเทื่อ หมู่เจ้ามาพากันเป็นบ้ามาซุ่มแต่พ่อใหญ่ดอท
โอ้ย แสดงว่าโตบ่ทันฮู้จักมัน โตก็เลยบ่ทันได้มัก มักซะละล่ะ ลูกชายพ่อนี่ โอ้ย มีคุณสมบัติเพียบ ลูกเราบ่กินยาบ่สูบการพนันบ่เล่น มักเวียก ฮักงาน เคารพเวลา ได้กันไปรวยล่ะ
ไพลิน ทองสุขเขาเป็นคนดีเด้ลูก บ่เอาผู้จังซี่สิไปเอาผู้จังใด
นั่น
เว้าเรื่องทองสุขนั่นก็ดีอยู่ดอกแม่ แต่ว่าพ่อมันน่ะติ
เอ้า เป็นหยังอะ
ผัดเป็นบ้า
โอ้ย ปาด เขาว่าย่างอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดมาฮอดแล้วมันฮ้ายกว่านั้นผู้ตัวนี่ ปะโธ่ บ่มีสมบัติผู้ดีจักเม็ดเลย เล่มบ่กี่ตังค์เบียงบ่ซื้อมาอ่านแน่ล่ะ ได้เข้าโรงเรียนบ่ นี่เขาสบประมาทนะเนี่ย พ่อบ่เอาเรื่องนี่ พ่อเห็นแก่หน้าแม่โตซื่อๆ เด้ คันบ่เห็นแก่หน้าแม่โตแล้ว
เป็นหยัง
พ่อกะสิบ่เอาเรื่องคือเก่าแหละลูกหลาน
โอ้ยเนาะ
ความคนใจง่ายจังไหนบุ
กลับ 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 ทองสุขกลับ
กลับ
ไพลิน คันเจ้าบ่ได้ฮักอ้าย ก็เห็นแก่พ่ออ้ายแหน่เป็นหยังไพลิน
สิไปเห็นแก่ผู้ใด แต่มักก็บ่ได้มักกันจักเทื่อ หยิบหนีมาบ้านพุ้นน่ะ สิมาเว้าลำนี้ลำไรหยังอยู่นี่
บ่แม่นบุญคู่เฮาดอกลูกหลา ไป ไป กลับเมือ
เป็นหยังบ่
พ่อสิหาบ่อนใหม่ให้ดอก บ้านสาวัตถีหลายกระดอก
กลับ กลับ ทองสุขกลับ
ลูโตนเด ลูโตนเด สั่งมาลูโตนนา พ่อผู้ถือมาลา มาเว้าเอาลูกเอิ้น
มาเมือ เมือหล่า เมือ อยากอายคนมา
รู้ตนเจ้าของ
ฮอดว่าเสินนั่งบ้าน แถมต้านผัดไหลเมือ โอ้หนอนุชนาถเนื้อ เหลือแฮงพี่ประสงค์ฮัก สิมาฮักสัมพันธ์แม่นนายกันตึงเจ้า
บ่ได้บอกว่ามักจักเทื่อได้ล่ะ
นั่นได้ยินบ่ลูกหลา
เสเศร้าได้ดาน ให้สุขดับวิญญาณ ลงเดี๋ยวนี้สะดีกลัวลินเอ้ย
ตายโลด
โอ้ย เว้าซอยแน่แหม เว้าซอยลูก
ไผสิเอิ้นว่าคนชั่ว ก็ตามตีพี่ฮักเจ้า เมาหมู่บ่อยู่เลย
พ่อสิเอาใจอยู่บ่
จังซี่แล้ว แนวกะตายใหม่เกิง นั่งเบิดเบิ่งจนคอแหงน แน่นบ่ปุ่นปองถึง เบิ่งแต่เงาสาวบ้าน
มาหลูตนแต่แม่ใหญ่เอ้ย นั่งตะหมอบตอบขา
กะเห็นหงส์เหินหาว เศร้าแต่ลมดมแต่กลิ่น
ลูกหลา คืนเมือซะลูกเอ้ย ไพลินบ่เอาแม่กะเบิดคำสิเว้าแล้ว
อันคนทุกข์เดินดิน ทำนากินเพิ่นว่าเกเรเพ ม้างวางผ้าไหม
มาดึง มาดึงเอา มาดึงเอา
ลินเอ๋ย สินสอดแพงหาแต่งใด ขายนาใส่บ่อายยาม จำเฮือนซานงัวควาย มังมูลปุ่น
ปอ ย้อนความฮักความมักนะแม่ใหญ่เอ้ย ขันอาสาเอาสุอย่างสุแนว
ยอมหมดตัวบ่กลัวหาย ว่าแต่เธอเห็นใจ ทองสุขปางยังคู่
เพิ่นบ่มักเฮาล่ะ
คันไพลินเป็นไพปู เวียกทอผู้งานทอฟ้า ทองสุขท่าก็ฝ่าฟัน
หลา บอกว่าลูกมา มา
ถ้ามันเปลี่ยนใจเด้อแม่เด้อ
โอ้ยเนาะ พ่อเข้าใจอยู่ล่ะเอ้ย
มันคือวนหาหม่องทุกข์แท้เอื้อย
เอื้อยก็ว่าคือโตละไพลิน คันบักทองสุขมันวนหาหม่องอีหลีมันก็ซอยเหลือบ่ได้ แต่ว่าให้เอื้อยถามไพลินคักๆ แน่ๆ แน่เถาะ อันที่เฮาเว้ากันไว้ว่าอยากไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยากไปเป็นดารา ไพลินอยากไปคือเก่าบ่น้องหล้า
อุ๊ย ก็อยากไปแหล้วเนาะเอื้อย ไพลินก็อยากไปแต่งตัวสวยๆ งามๆ ให้คนเบิ่งแหล้วเนาะเอื้อย
แม่นอีหลีบ่ไพลิน คันจั่งซั้น ให้ไพลินเฮ็ดวิธีใดก็ได้ เพื่อล่อเอาเงินนำบักทองสุขมา คันได้เงินมาแล้ว เอื้อยสิพาโตแต่งห่อเสื้อห่อผ้าไปเฮ็ดงานนำเสี่ยลือศักดิ์อยู่กรุงเทพฯ ก็ได้เด้
พ่อสิเจียหล่ามา พ่อสิเจีย
เฮาสิล่อเอามันหลายปานใดเดี๋ยวนี้เอื้อย
มาโง่แท้ มันมีไฮ่มีนาเท่าใดก็ล่อมันขายมาจนเบิดจนเกลี้ยง ให้มันทุกข์ย้อนก็ เอาจัก 200,000 300,000 พุ้นเด้อไพลินเด้อ แต่จะไปบอกไอ้แม่ใหม่ โอเค
ว่าบ่มักแห่งลื่นลั่น ปัญหาทุกข์สั่นบ่เหือ คืออาสาหาเงินค่าดองของตน ขอวิงวอนสอนคู่ บ่ดูเงาเจ้าของแน่
โอ้ย ขนาดบ่ทันได้กันล่ะ
บ้า ล้อมันขายมูลแม่ เบิ่งก่อนนะมาสร้างตานหานโอ้อวดสหาว ทองสุข สิฟ้าวไปไสเดี๋ยวนี้แม่ หยับมานี่ วังหันไพลินเว้าหยอกซื่อๆ ดอก
เอ้า มาสั่งว่าก๋วยเตี๋ยวสิเป็นเป๊ปซี่เสียบัดนี้
หากไพลินคือจั่งเว้า เฮ็ดได้บ่ขอ 200,000
อุ้ย ได้เลยไพลิน พ่อครับ ไพลินตกลงแล้วครับพ่อ
ฮะ
ไพลินตกลงแล้วครับ
ตกลงไสล่ะ โอ้ ตายกู
โอ้ย บ่แม่น หมายถึงค่าสินสอดครับพ่อ 200,000
200,000 เท่านั้นน่ะ
ครับผม
โอ้ย สบายมาก โนพรอบเลิม
ขอบคุณครับ
ไม่มีปัญหา ช่วย เขาเสีย 200,000 บาทอ่ะ
ครับ
โอ้ย โอ้ย จม จม จม
อ้าว สิมาตายใส่เฮือนกูละบัดเนี่ย แจ้งตำรวจจับมันก่อนนะ
โอ้ย ตายแล้วก็ยังเสียวตำรวจมาจับกูอยู่ กูบ่ตายแม่มันเท่านั้นแหละเว้ย
แต่ช่วยโพดดอกเว้ย
กูเริ่ม
แฟนว่าใส่กำไลทองตั้งหูดูเท
นี่จะเป็นหมากหยอกน้องไพลินก็ได้
โอ้ย อย่าเฝ้าไป ใส่แก่ๆ สวมของของงามให้คนเบิ่ง เงินสินสอดใช้ถึง เอามาวางคือจั่งเว้า มัดจำไว้ให้เชื่อความเอ่ย ยินยอมหื้อปอ
เออ หังมีแตะกระดูกดิ้นแห้งๆ เขาดูกหักแทงกูเลยแจ้งตำรวจจับคอมึงคืนซะเลย โอ้
ว่าจังใด
ว่าดูกำลังเป็นราคาติเดี๋ยวนี้ โอ้ มึงคิดอะ
ได้เลยไพลิน ว่าแต่ไพลินต้องการหยังนะ ไอ้ทองสุขคนนี้หาให้ได้เบิดทุกอย่างนั่นล่ะไพลิน
เว้าอีหลีบ่
ครับผม
อย่าตั๋วเด้
บ่ตั๋ว บ่ตั๋ว พ่อ ว่าจังใด
พ่อใหญ่ เจ้าสิว่าจังใดบัดทีนี้ ลูกสาวข่อยตกลงแล้ว
เดี๋ยวยายจะฟ้าว ยายจะฟ้าว
ฮะ
ขอเวลานอก นักมวยข่อยก็จับหลุด บักเฮิม
โอ้ย สุก
เออ สุก บ่ได้ตัวพ่อมึงติ เงิน 200,000 สิเอามาแต่ไส
มันบ่ยากดอกไอ้จิ๋ว เงิน 200,000 นั่นน่ะ มูลไฮ่มูลนา ที่ไฮ่ที่นาอีแม่เฮานั่นเด้ครับไอ้จิ๋ว พ่อครับ เจ้าก็ขายซะเป็นหยัง คือมีนายทุนมาถามซื้ออยู่ซุมื้ออยู่ครับพ่อ
โอ้ย คันสิเอา 200,000 มันก็เสี่ยเปะเสี่ยเอมั้ง
โอ้ย เสี่ยเอะเสี่ยเปีย
เสี่ยเอะเสี่ยเปียเพิ่นก็มาให้อยู่ซุมื้ออยู่ ไปนับเอาโลด 200,000 คันสิเอา พ่อหังอยากได้ 300,000 นาเฮามันติดทางยาง มันสิเป็นราคาต่อไปอยู่ ซั่นนี่แหละเนี่ย อดเอาลูก แม่นขายมาแล้วมันก็บ่กุ้มกัน มันบ่เกิงกัน นาเฮาท่งใหญ่ๆ ขายได้หลายๆ บ่แลกเอาท่งท่อ 2 นิ้วเนี่ย มีหนังซ้ำหญ้าขึ้นหกอึ้งตึง โอ้ย มีฮอดฮากผือพุ้นแล้ว กลับ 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 บ่เอาแล้ว ถ้าเอา พ่อบ่มักฮาก กินฮากผือ
ปาดติโธ่ ข่อยมาเคียดแฮงแท้ มาตีได้ตีได้
หยัง
ตีว่านาคองน้อยว่าซั่นแม่ยาย ปาดโธ่ ว่าหญ้ามันหกอีกต่างหาก หกกะซ่างเป็นหยังหญ้าเนี่ยนะ ว่าแต่ควายตู้เจ้านั่นนะ มันสิมันไถมันเบิกบ่ ไถไป ไถมา มันกะแปนทันตัว
โอ้ย มันก็แปนอยู่ คันมันมีกำลังพอ กำลังคนมันก็มีขีดจำกัดเด้อเฒ่า คันไถคักหลายแล้วมันฮากผือมันหนาหลาย มันหกหลาย มันก็ฝืด มันก็หนัก นอนแองแรงถืกกินฮากผือนี่สลบ
อ๋อ โอ้ย
กลับบ่เอาแล้วลูกปะ
เว้าอยู่นี่เจ้าเป็นห่วงที่ไฮ่ที่นาหลายกว่าผมแม่นบ่พ่อ
โอ้ย จังได๋สิท่อลูกก็ล่ะ
คันเจ้าเป็นห่วงที่ไฮ่ที่นาหลาย ก็แต่งเสื้อผ้าไปนอนอยู่ไฮ่อยู่นาพุ้นเด้อ ผมบ่ไปนำดอก
โตสิไปไสอะ
ผมสิโตนเฮือนตายเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ย โอ้ย มึงมักโง่แท้เนาะล่ะเอ้ย โตนเฮือนไผว่าเฮือนสิตาย มึงนั่นแหละสิตายอะ
โอ้ย กูบ่เคยซังคนไปเกิดมาในชีวิต กูนี่ซังมึงนี่เป็นคนแรกอะ นิสัยบ่ผิดกับพ่อมึงแต่น้อยเลย พ่อมึงแต่น้อยก็เป็นจังซี่ล่ะ เคียดยามใดโตนเฮือนยามนั้น เขาต้องกูมาฆ่าพ่อมึงถิ่ม
เออ นิสัยหมาๆ กับนิสัยตับเดียวจังซั่น โอ้ย บอกมากูจะ เอ้า เว้ย มาฆ่าเลยไหม มึงลอยน้ำกูตัวนี้ไหม
มาหยอกกันขึ้นเด็กน้อยเล่นหนอนดีนี่ เฮียนหลังนี่
เฮ็ดจังได๋ก็ต้องจังซั่นล่ะติล่ะ
ครับพ่อ ทองสุขอยากได้ไหมครับพ่อ
นี่ล่ะเนาะ เพิ่นว่าลูกคือชีวิต ลูกคือจิตใจ ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่าง เอ้า พ่อสิตามใจเจ้าลูก
ขอบคุณครับ
ว่าจังใดพ่อดอง
พ่อตกลงแล้ว
คันซั่นเป็นสักขีพยานให้นำกันทั้งสองฝ่ายเด้อเฒ่าเด้อ
จ้า
ข้อยสิกลับไปหามามอบให้วันนี้ก่อนแลง จำไว้ ผู้ใดลวงล้อหลอนกันให้ได้เป่า ข้อยสิปรับภาษีเท่า จำได้บ่แม่ไทย บอง
เอ้า
ครับ
คือว่าไทบ้องจังซั่น
โอ้ย ไทบ้องกะทองใบซื่อเจ้าของนั่นล่ะ เอ้า ว้าย มากรีดแทงแท้ แตนตอดนี่ ตอดกะตอดสองตัวเด้อ มันจะเกินไกล ตอดตัวเดียวแล้วบิดดังงางนะ ไป ไปละไป
โอ้ย พ่อใหญ่จัดก็ได้เนาะ
ตบหน้าก็ได้
สิเปลี่ยนซื่อก็บ่บอกกันแต่ทีแรก
ต่อไปมันสิเปลี่ยนฮอดเสื้อผ้าพุ้นละ ฮอดชุดพุ้นละ
โอ้ ลามไปไกลแต่เดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่
ครับผม
เอาจังซี่ซะข่อยว่าน่ะ ตกลงกันสัญญาให้ คันเสียดายแป้งเป่า สิยอมให้ปัดฮอดสี่เท่า กูความเว้าทุกประการซั่นเด้ แต่ว่ามื้อนี้ก็แยกย้ายไปกันซะก่อนเนาะ มื้อแลง หามาให้ได้ตามที่ตกลงกันให้ได้เด้อพ่อใหญ่เด้อ
โอ้ย บ่มีปัญหาดอก
ถ้าจะมามื้อแลงเด้อ ข่อยสิต้มฮอดปลาค่อใหญ่ผู้ใดสู่กินนั่นน่ะ
โอ้ย ข่อยสิเอาฮอดปลาเข็งเน่ามานึ่งสู่กิน